ปู่กับย่าทำกับข้าวรอนะคะ เนี่ย จัดโต๊ะอย่างสวยเลยค่ะ แบบบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะอ้อมก็ไปบ้านหน้าร้อนกับสามีนะคะ บรรยากาศดีเยี่ยมเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใส นี่ก็เป็นไร่นาของชาวบ้านนะคะ บางคนเขาก็ปลูกข้าวสาลีนะคะ บางคนเขาก็ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์จ้ะทุกคน เราก็ออกจากบ้านกันประมาณสัก6 โมงเย็นนะคะ หน้านี้ของปีนะคะ6 โมงเย็นของประเทศฟินแลนด์เนี่ยสว่างจ้าเลยค่ะ จากบ้านไปบ้านหน้าร้อนนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะในการขับรถ จริงๆแล้วจากบ้านไปก็ประมาณสัก 60 กิโลเมตรนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราก็มีการแวะระหว่างทางด้วยนะคะ แวะซื้อกับข้าวแล้วก็แวะดื่มกาแฟค่ะ จริงๆ บ้านหน้าร้อนเนี่ยอ้อมก็ไม่ค่อยได้มาหรอกนะคะ เพราะว่าสามีเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมาบ้านหน้าร้อนค่ะ แกชอบอยู่บ้าน แต่เวลามาแล้วนะคะ แกก็ไม่อยากกลับค่ะ บางทีผู้ชายเนี่ยก็เอาใจยากเหมือนกันนะคะ แต่ติดตรงที่ว่าเรามีแมวรออยู่ที่บ้านค่ะ ก็เลยต้องกลับ ซึ่งจะเอาแมวมาบ้านหน้าร้อนด้วยก็ไม่ได้ เพราะว่าบ้านหน้าร้อนเนี่ยก็มีแต่ป่าค่ะ ถ้าแมวหลุดเนี่ยก็หายจ้อยเข้าไปในป่าเลยค่ะ ออมชอบมาบ้านหน้าร้อนค่ะ เพราะว่าได้ตกปลา หาเห็ด เก็บผลไม้ป่า ซึ่งสำหรับอ้อมแล้ว มันเป็นการพักผ่อนค่ะทุกคน นี่ก็ถึงโรงจอดรถบ้านหน้าร้อนของเราแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ของเราจ้ะ ซึ่งที่นี่จุแขกได้เยอะมาก เพราะว่ารวมๆกันแล้วก็3หลังนะคะ แต่ละหลังก็จุแขกได้เยอะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นหลังใหญ่เนี่ยก็นอนได้ประมาณ 5 คนค่ะ และนี่ก็เป็นท่าน้ำส่วนตัวค่ะ ตอนเย็นๆวิวสวยมาก แล้วก็ยามเย็นเนี่ยบรรยากาศเย็นสบายเชียวค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบก็มีเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะ น้ำก็ใสแจ๋วเชียวล่ะทุกคน น่าอาบมาก แต่ว่าน้ำก็เย็นเชียวค่ะ วันนี้นะคะออมก็ขุดไส้เดือนมาด้วยจ้ะ ออมว่าจะมาตกปลาที่นี่แหละ ปลาตัวโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ สามีของออมตกปลาเก่ง แต่ว่าเขาไม่กินเนื้อปลาค่ะ ถ้าวันไหนตกปลาได้เยอะนะคะ ออมก็จะแบ่งพ่อปู่แม่ย่าเอาไปรมควันค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ เราก็มีเรือแจวจ้ะ ถ้าวันไหนอากาศดีนะคะ สามีก็ชวนไปแจวเรือเล่นค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกดีจัง ตกเกือบทุกวันเลยค่ะ ก็ดีสำหรับเบอร์รี่แล้วก็เห็ดต่างๆนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าป่าแห้งค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็เป็นบ้านพักหลังเล็กค่ะสำหรับแขกค่ะ ในนี้ก็จุแขกได้4คนนะคะ ข้างในก็มีเตาผิง แล้วก็มีซาวน่าด้วยจ้ะ ขณะนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปที่ท่าน้ำดีกว่า ออมจะพาไปชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ สวยมาก
ท้องฟ้าสวยจังเลยตอน4 ทุ่มกว่านะคะ มาดูปลาค่ะเมื่อกี้โยนเบ็ดเอาไว้ค่ะ โอ้นก อุ้ยท้องฟ้าสวยจังเลย สีแดงแป๊ด ปลาก็ไม่กินเบ็ด หย่อนเอาไว้หรือว่าปลาหายไปแล้ว โอ้เสียงวัว อีกฝั่งหนึ่งมีฟาร์มเลี้ยงวัวนะคะ ชอบบรรยากาศยามเย็น ดีไหมซาวน่าร้อนไหม ไม่ดีเหรอ ร้อน เสียงนก
ตอนเย็นๆนะคะอ้อมชอบมายืนตรงนี้จังเลยค่ะ สงบดีค่ะ
บรรยากาศดี ดูพ่อปู่ มาทำนกไล่กา เครื่องหมายอะไรของเขาก็ไม่รู้มี แบบ เขาเรียกอะไรว่าวเอาไว้ไล่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สงสัยไล่นกนี่แหละเพราะว่านกชอบมาขี้ใส่ ตรงท่าตรงนี้นะคะท่าน้ำตรงนี้ ท่าของพ่อปู่นะคะ แล้วไม่อยากล้างขี้นกทั้งวันค่ะก็เลยต้องมี ว่าวแบบนี้เอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้นกมา เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะคะก็ <laughs> เลยต้องโพกผมไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่า โพกเอาไว้สักพักนะคะเดี๋ยวค่อยไปเป่าผม ไปแล้วเหรอ โอเค สามีไปหากินอาหารค่ำค่ะ เมื่อกี้ก็เข้าซาวน่ามานะคะผมก็ยังไม่แห้งนะคะก็โพกผมมาไว้แบบนี้เลยค่ะสักพักหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก็ไปเป่าผมนะคะ ให้ผมแห้งก่อนเข้าไปนอนนะคะบลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะยังมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าเนี่ยก็4 ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูค่ะทุกคน ไปบ้านหลังใหญ่กันค่ะ นี่ก็เป็นระเบียงจ้ะทุกคน มองจากระเบียงไปก็จะเห็น ทะเลสาบจ้ะ นั่น เห็นทะเลสาบ เห็นท่าเรือ ท่าเรือส่วนตัว แล้วก็ป่าบลูเบอรี่บรรยากาศแบบ สุดยอดเลยอะ มีหลายอย่างเชียว มีสลัดแล้วก็ซอสต่างๆนะคะ ต้มมันฝรั่งด้วย เนี่ยฝีมือแม่ย่าจัดโต๊ะเลยค่ะกับพ่อปู่ค่ะ ทานอาหารค่ำกันค่ะทุกคน ตอนนี้ ไฟตรงเตาผิงก็จุดเอาไว้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นเตาผิงของเรานะคะทุกคน ส่วนพ่อปู่แม่ย่าก็ จัดแจงอาหารอยู่ตรงนี้นะคะกระหนงกระเหน่งเชียว ต้มมันฝรั่งเขาก็ใส่ ผักชีลาวด้วย
Mitä sä puhut? Ei emmette.
ตัส Ei haittaa, sano että
Kato, ootteko sä syönyt näitä? Mä en oo ennen näitä.
olen mä aikaisemmin syönyt tätä.
Ne on varmaan hyviä.
On aika hyvä.
Joo, koska me löydettiin tämmöisiä puikuloita, mysli.
Sekin on ihan hyvä.
Joo, mutta joo, mä.
Sulla on aika paljon leipää tällä kertaa.
Niin näkyy olevan.
Niin. Otanko mä tätä mukana?
Ota, ota, sitten.
ฝีมือแม่ย่าทำสลัดนะคะ เอาไปวางที่โต๊ะเลย
Sitten
Osoittaa, että nyt meni kyllä kultamitali oikeaan osoitteeseen. Gerd Kanter valmentaa ja 202 senttiä on tällä miehellä mittaa.
Hetkinen, Sini istuu
Aikamoinen syliväli ja sieltä kiristykset kohilleen ja
tässä.
พ่อปู่แม่ย่าก็จัดวางกันกระหนุงกระนิงอย่างนี้ประจำค่ะ เวลาที่อ้อมมาบ้านหน้าร้อนนะคะ ท่านก็จะจัดแบบนี้ล่ะค่ะสองคนถามว่าทำไมอ้อมไม่ช่วย อ้อมก็ช่วยค่ะ แต่เนื่องจากว่าแม่ย่าของอ้อมอ่ะเป็นความจำเสื่อมนะคะ ท่านก็จะนั่งอยู่ไม่นิ่งเหมือนเรา สามีบอกว่าให้อ้อมนั่งอยู่เฉยๆประเดี๋ยวแม่เขาไม่มีอะไรทำอ้อมก็เลยมองอยู่ห่างๆเผื่อจะได้ช่วยหยิบจับอะไรได้บ้าง เขาก็มีความสุขที่เขาได้ทำนะคะ
No niin. Nyt enemmän valoa.
คนแก่ก็อย่างนี้แหละค่ะ เวลาลูกหลานมาเยี่ยมก็ดีใจเป็นพิเศษค่ะ
Tässä.
Se on yksi varmasti
มันฝรั่งต้มค่ะ มันฝรั่งต้มแล้วก็
täysin ylivoimainen tänään.
สลัด
Sitä heittoa todella.
คนแก่นี่วุ่น วุ่นเชียว
พ่อปู่ก็ถนัดเสิร์ฟนะคะ มีทั้งเบียร์ มีทั้งเหล้าฝรั่งค่ะ
Kivennäisvettä.
น้ำโซดาก็มี พอทุกอย่างเสร็จนะคะ พ่อก็เรียกกินข้าวค่ะ
Uusia perunoita, silliä ja sitten on lihapullia ja salaattia.
Ja tässä on tässä on tilliä niin perunoita.
อือฮึ
Ja voita, jos haluaa voita niiden
ที่บ้านหน้าร้อนนะคะ เราก็ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างค่ะ ทั้งปิ้งย่างแล้วก็ตกปลาค่ะ ระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้านนะคะ ก็มีดอกลูปินข้างทางเยอะมากเลยค่ะทุกคน เป็นสีสันข้างทาง ตรงนี้ก็มีดอกสีม่วง สีน้ำเงิน และก็สีชมพูอ่อนนะคะ บางที่ก็มีสีขาว สีออกแดงๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ดอกลูปินกำลังบานเลยค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีดอกลูปินสีขาว สีม่วง สีน้ำเงิน เพียบเลยค่ะทุกคน น้องก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เวลาขึ้นเนี่ยก็ทำลายยากด้วย เม็ดของดอกลูปินนะคะ ก็กินได้ค่ะ แล้วก็สามารถไปทำเบเกอรี่ต่างๆได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่แพ้ถั่วห้ามกินนะคะ เพราะว่าลูปินเนี่ยก็จัดอยู่ในพืชประเภทถั่วค่ะ และเจ้าถั่วลูปินเนี่ยสามารถนำไปทำได้หลายอย่างเชียวค่ะ ไม่ใช่แค่เบเกอรี่นะคะ สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย และก็สามารถนำไปทำซอสทานกับเนื้อสัตว์ด้วยก็ได้ เรียกได้ว่าทั้งสวยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยจ้ะ